ครับสวัสดีครับนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับ มาดูตัวแสบหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ชอบเข้าหลังบ้านนะครับ มาขี้บริเวณหลังบ้านนะครับ ก็เลยต้อง จับนะครับเพื่อ ขังไว้เพื่อไม่ให้ไป ปนเปื้อนบริเวณบ้านนะครับ นี่ตัวแสบนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกโทนนะครับ คอกนี้มีตอนแรกมันมี4ตัวนะครับ แล้วก็แม่ เลี้ยงไปเลี้ยงมารอดตัวเดียวนะครับ เป็นแม่แก่นะครับ แม่เป็น17ยกนะครับ แม่เป็นงอนร้อยเลยนะครับงอนร้อยเนี่ยนะ ชนแบบบนระบาเสริมนะครับแล้ว พวกนี้จะแข้งลึกมากนะครับ มาบวกพ่อจรวดไว้นะครับออกมาเป็นตัวนี้นะ ครับ ตัวนี้ปึ๊กเลยครับกระดูกโครงสร้างปักเลยครับตัวนี้นะ โตมาเป็นสีประดู่นะครับ หลังออกสร้อยออก ประดู่นะครับ ตัวนี้จับโครงสร้างดีมากนะครับกระดูกโครงสร้างหายห่วงนะครับ ปึ๊กเลยครับ หน้าตาหล่อนะครับป้อง คอนี่ป้อง ปึ๊กเลยครับ ตัวผู้นะครับ ป้องคอเนี่ยไม่มีหางนะครับแน่นปักนะครับน่องนึ่งแน่นปึ๊กนะครับ ตัวแสบตัวแสบนะครับ